อืมบ่แม่นประสาทหลายบ่ปานนี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกับช่องลุงบันนี่เนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะ ลุงก็มาตัดอ้อยคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ย กว่าจะได้สามร้อยห้าสิบหรือสี่ร้อยก็เกือบตายพุ่นล่ะพี่น้อง อืมโอ้นป้าอ้อยแปลงนี่งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ท่านผู้ใดเห็นคลิปลุงบันก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงนำเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลุงก็ ช่วงนี้บ่ทันมีหยังดอกมีแต่อยู่ในป่าอ้อยนี่ล่ะ เนาะครับเนาะ นี่แหละคนแก่ก็เฮ็ดก็เฮ็ดได้ตามแฮงคนแก่นี่แหละครับเฮ็ด ได้หลายก็คือผู้หนุ่มเขาตัดมันก็บ่ได้เนาะครับเนาะเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อลุงสิถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อ อืมเบิ่งสองผัวเมียเนี่ยเขาเจ้าได้ บักหลายหนึงเขาเจ้าเศร้าเมื่อยล่ะ โอ้ถ้าผมก็ยังตัด อยู่พี่น้องเอ้ยโอ้โหโอ้โห อ้อยงามขนาดอ้อยแปลงนี่ปีนี้ อ้อยงามขนาดเขาเจ้าใจอ้อยใหม่ ปลูกใหม่ ลุงก็ห้องก็ได้แต่เช้ามานี่ห้องก็ได้สามร้อยห้าสิบนึงพี่น้องเอ้ย นี่ละแห้งคนแก่ก็ได้บ่หลายทอแห้งคนหนุ่มเนาะครับเนาะ นี่ละพี่น้องเอ้ยเบิ่งไปเรื่อยๆ อืม อ้อยเขาเจ้างามงามปีแปลงปีนี้ พี่น้องเอ้ย จักสิแล้วบ่แล้วเด้อแรงเดี๋ยวจังสิ เบิ่งกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เขาเจ้าแล้วไปแน่เลยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่พี่ นี่ทั้งพี่เขาเจ้าแล้วไปแน่แล้ว ทั้งหน้าลุงก็กำลังสิเข้า ที่ลุงทายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ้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  เฮ้ทั้งพี่ก็ เฮ้ นั่งจอคอใจแคอยู่เพื่อให้ผู้ผู้ใดกระดาษมันเมื่อยอ่อนยังบ่แรงมากกับเมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวลุงสิซูมให้เบิ่งเด้อครับเด้อ โอ้ พูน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 เขาเจ้าก็เมื่อยผู้ใดก็ได้ โอ้ นั่งเฮ็ดจอคอใจแคอยู่ เนาะ อ๋อค่ำมาแล้วก็เมื่อยแต่ละคน อืม อืมอืมอืม โอ้นบางคนเขาเจ้าก็ไปแหละผู้คน อืม มึงไปเรื่อยเด้อพี่น้องเอ้ยลุงก็ยังบ่ทันได้ไปทางไหนทางไหนอยู่ ยังเขาในป่าอ้อยอยู่เนาะครับเนาะ เอาไปเอามาก็แล้วอยู่พี่น้องเอ้ยตัดไปตัดมาก็แล้วอยู่มื้อนี้ คือว่ามันสิบ่แล้วที่ซั่นดอก พูดทางพูดก็แล้วไปเลย เอาครับเนาะแล้วไปเป็นหม่องๆแล้วพูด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  พูดแล้วไปเป็นหม่องๆแล้วพูด พูดทางพูดเขาจะมาแจกเสื้อก็มีว่าซั่นจักเสื้อแนวใดเดี๋ยวลุงสิย่างไปเบิ่งอยู่ นี่ล่ะ พูดพูดนั่นบ่ จะมันเสื้อแนวใด อืมลุงก็สิย่างเข้าไปเบิ่ง โอ้โอ้โอ้ ไปเบิ่งเขาเจ้าแจกเสื้อพี่น้องเอ้ย นี่ทางนี้ก็กำลังสิแล้วคือกันพี่ พี่น้องเอ้ย แต่ก็ค่ำได้จักหน่อยเนาะครับเนาะ ค่ำจักหน่อยมื้อนี้ ผู้ใดก็เมื่อยแล่เลยมื้อนี้ลุงก็เมื่อยแอแล่คือกัน ไปเบิ่งเขาเจ้าแจกเสื้อเนาะครับเนาะว่าเขาเจ้าก็สิเสื้อแบบใดเนาะครับเนาะไปเบิ่งนำกันเลย มาเบิ่งเขาเจ้าแจกเสื้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวลุงก็สิถ่ายให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ว่าเสื้อแบบใดเสื้อตัดอ้อยนี่ละมั้งเสื้อสี อ๋อ เออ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  พี่น้องเบิ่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 ง นี่เบิ่งเขาเจ้าแจกเสื้อพี่น้อง เขาเจ้ามาแจกเสื้อ อืมเห็นบ่ ได้คนละคนละคนละคนเนาะครับเนาะเขาเจ้ามาแจกเสื้อ
อันนี้สองตัวเมีย
เห็นบ่ พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิถ่ายรูปได้บาทที่นี่ อืม โอนคนกำลังมา โอ้ยผลกำลังมาก็มี อืม ใส่พละ เสื้อผ้าพละโตละโตเนาะครับเนาะ อืม โพดใส่แล้วก็มีบางคนใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว เขาเจ้าให้ใส่แล้วเขาเจ้าก็สิถ่ายรูปได้บาทที่นี่พี่น้องเอ้ย